น้องฟิล์มบอกว่ามีประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองครับเรื่องราวเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อประมาณสักห้าปีที่ผ่านมาเราตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าวันสั่งลาระหว่างที่รอสายของน้องฟิล์มเนี่ยนะครับไปดูข้อความกันหน่อยครับที่ เอส เอส ของเรานะครับที่ สี่ สอง เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง มีเข้ามาครับบอกว่าผมคิดถึงพ่อมากๆพ่อทำงานที่ญี่ปุ่นครับปีนึงเนี่ยเจอกันสองครั้งรักพ่อมากๆเลยครับจากมาสเตอร์นุกนะฮะแล้วก็สวัสดีครับพี่แจ็คแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนานารายงานตัวนะครับหนุ่ม พี เอส รายงานตัวครับคืนนี้ขอเรื่องน่ากลัวน่ากลัวนะครับรอฟังอยู่ขอหลอนๆเลยนะครับแล้วก็หาดใหญ่นะสัญญาณดีมากอยากบอกคุณพ่อว่าผมรักคุณพ่อทุกวันแต่ไม่กล้าบอกจากบ่าวสทิงเอ้าอย่าไม่กล้าสิครับบอกเลยไม่ต้องเคอะเขินนะฮะบอกได้เลยฮะสิ่งแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยขอหลอนๆฟังทุกคืนแต่ไม่ค่อยได้ส่ง เอส เอ็ม เอส ขอเป็นสมาชิกด้วยคนจากเอ่อจากรปภ เจ เจ ยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับพี่ป๋องแล้วก็ทีมงานทุกคนจาก เอ็ม มูลนิธิการกุศลสมุทรสาครจุดท่าจีรายงานตัวนะครับสวัสดีพี่ป๋องเอ่อน้อง น้องอะไรฮะน้อง บี เอ็น นะฮะกระรอกน้อยรายงานตัวใครโทรมาหาพี่ป๋องอายุเกินหกสิบก็บอกรุ่นเดียวกับพี่หมดนั่นแหละอีอีนะครับอยากจะเล่าเรื่องประสบการณ์ตรงเรื่องตึกนอนเก่าทหารนะฮะไปบวชพราหมณ์แล้วก็เจอวิญญาณจากน้องเมย์ก็คนไหนที่มีประสบการณ์ก็ติดต่อที่น้องบีบีได้เลยนะครับที่ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่งหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สอง นั่นเองตอนนี้เรามากันที่สายของน้องฟิล์มติดต่อได้เรียบร้อยนะฮะเรื่องของวันสั่งลาสวัสดีครับฟิล์ม
ครับสวัสดีครับ
อ่าฮะโอ้ฟิล์มนี่เสียงเท่มากเลยฮะนะฮะปัจจุบันนี้ทำงานหรือว่าเรียนอยู่ครับ
<laughs> เอ่อทำงานครับผม
ทำงานเกี่ยวกับ
เอ่อเกี่ยวกับโอเปอเรเตอร์ครับ
อ่านะฮะส่วนตัวมีความเชื่อเรื่องแบบนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
อืม ผมเชื่อนะเรื่องนี้นะครับผม
เชื่อนะเชื่อว่ามีนะนะฮะและกลัวไหมครับ
ครับ เอ่อกลัวไหมก็ <laughs> ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับ
ก็กลัวอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับถ้างั้นมาคุยกับพี่ป๋องนะเรื่องที่บอกว่าเป็นวันสั่งลาประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองที่บ้านหลังหนึ่งที่ประจวบเนี่ยนะเมื่อห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงครับฟิล์ม
อ่าครับ ใช่ครับ เออคือเรื่องมันเริ่มมาจากว่าผมไปเช่าบ้านอยู่นะครับกับแม่นะครับที่จังหวัดประจวบครับ
อืม ครับ
ครับผมแล้ว เอ่อในบ้านนะครับภายในบ้านเดี๋ยวผมจะเล่าก่อนว่าคือในบ้านเนี่ยมีห้องสองห้องนะครับ
อืม
มีห้องที่มีใต้ถุนหนึ่งห้องแล้วก็ห้องที่ติดกันอีกหนึ่งห้องนะครับ
ครับ อืม
ก็เข้าผมเข้าไปในบ้านนะครับวันแรกที่เข้าไปนะครับ ก็ถามแม่ว่า ผมจะได้อยู่ห้องไหนแม่เขาบอกว่าอยู่ห้องข้างๆนะครับ
อืม ครับ
ที่ผมเล่าให้ฟังครั้งแรกที่ผมเปิดประตูเข้าไปนะครับ
อืม
ผมเจอเสาต้นสีดำนะครับอยู่ภายในห้องนะครับ
ครับ อืมเป็นเสา
คืออ่าฮะครับ
เอ่ออยู่กลางบ้านเลย
คือใช่ครับผม
อืม
คือบ้านเนี่ยลักษณะบ้านมันจะเป็นบ้านติดติดเอ่อบ้านติดติดกันนะนะครับ
ครับ อืม
อ่าฮะครับ แล้วเสาต้นดำเนี่ยนะครับผูกผ้าสีแล้วก็ปิดทองลงอักขระลงยันต์อย่างดีเลยพี่
อืม อืม ลักษณะเหมือนเสาตกน้ำมัน
ครับผมทำนองนั้นเลยครับ
อืมครับอืม
คือสีดำนี่คือดำสนิททั้งต้นเลยอะพี่ตั้งแต่หัวยันท้ายอะครับ
อ่า ครับผม อืม
ครับ แล้วก็คือ ผมต้องบอกก่อนว่า พอตั้งแต่วันนั้นเนี่ยผมไม่ได้เข้ามานอนบ้านประมาณเกือบสองเดือนได้นะครับ
อืมครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือว่าก็ต้องมีเรื่องให้กลับเข้ามาที่บ้านนะครับ
อืม
ผมก็กลับมานอนที่ห้อง ก็รู้ก็คืออยู่ อยู่อย่างนั้นมาประมาณสองปีคือไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับนะ
ครับ อืมไม่เจอไม่ฝันอะไรเลย
ใช่ครับไม่เจอไม่ไม่เคยฝันไม่เคยอะไรเลยครับ
อืม ครับ
ทั้งทั้งที่อยู่ปลายเตียงด้วยนะครับ แล้ว หลังจากนั้นมานะครับประมาณสองปีคือวันสุดท้ายที่ผมอยู่เนี่ยก็คือว่าจะย้ายบ้านแล้ว ก็คืนนั้นก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนครับตามปกติทุกๆวันนะครับ
อืม
แล้วก็กลับมาภายในบ้านครับ ประมาณสักเรื่องเกิดประมาณสักตอนตีหนึ่งได้นะครับ
อืม
นะผมกลับมา คือคืนนั้นไม่ได้นอนภายในบ้านเออไม่ได้นอนในห้องนะครับนอนตรงโซฟาครับข้างนอกห้อง
ครับ อืม
ตรงโซฟาเนี่ยจะมีเอ่อโต๊ะอยู่นะครับตรงข้ามกับโซฟา แล้วก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับข้างนอก ตรงหัวโซฟาเนี่ยครับจะมีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่นะครับ
อืม
ครับผม ก็หลังจากนั้นเนี่ยนอนได้สักประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับก็เรื่องก็เริ่มมาจากตรงนั้นแหละครับ
อืม ครับ
ผมได้ยินเสียงเนี่ยคนเดินมาจากตรงห้องอะนะครับ ก็เดินเดินมาผมที่แรกผมก็นึกว่าแม่แม่ของผมนะครับเดินออกมา
อืม อืม
เขาก็เดินเดินออกมา
ครับ
เดินมาวนอยู่ตรงรอบ
อืม
ตรงรอบลานนั่นแหละครับ
อือฮึ
เดินวนไปวนมาอยู่งั้นนะครับทีแรกผมก็นึกว่าแม่ผม
ครับ
เดินออกมาหาของหรือว่าอะไรเงี้ยแต่สงสัยครับผมสงสัยในใจอย่างหนึ่งคือว่าไม่ได้ไม่ได้ลืมตาดูนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าปกติถ้าแม่เดินออกมาเนี่ยต้องเปิดไฟนะครับ
อืม
ต้องเปิดไฟก่อนนี่ไม่ได้เปิดไฟนะเดินออกมาเฉยๆมืดๆงั้นนะพี่
ครับ เออเออเออ
ครับผม แล้วพอเดินสักพักหนึ่งเขาก็เดินเข้ามาหยุดตรงหัวโซฟานะครับที่ผมนอนอยู่
ครับ อืม
เอ่อเสียงแรกที่ผมได้ยินเนี่ยผมได้ยินเสียง หยิบหวีขึ้นมานะครับจากแจกันนะครับ
อืมครับ เออ
เสียงดังเคล้งครับ แล้วเขาก็หยิบขึ้นมาหวีผม
อืม เหมือนหวีมันหล่น
ใช่ครับเหมือนหวีมันหล่นครับ
แล้วก็หยิบขึ้นมาหวีใหม่ อ
ครับผมื
ม
เขาหยิบหวีขึ้นมาแล้วก็มาหวีผมครับสางผมแบบความรู้สึกแบบผมยาวๆพี่ผมยาวมากอะครับ
อืม ครับ อ๋อ ครับ
ครับผมสาวอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งครับ
อ๋อ
คราวนี้คือต่อจากนี้ผมผมเริ่มชักใจไม่ดีแล้วพี่
ครับ
เพราะว่าเขาหยุดหวีผมครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็หันหันหน้ามา
อ๋อ
ก้มหน้ามามองครับ
ครับ
ค่อยๆก้มก้มมา
อืม
คือความรู้สึกแบบว่าปลายผมอะพี่มัน
ครับ
อยู่โดนช่วงแถวแถวหน้านะครับ
อืมเหมือนปลายผมก็โดนหน้าเราแบบนี้ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ครับ เอ่อผมไม่ได้ลืมตานะเพราะตอนนั้นคือแบบว่ากลัวกลัวสุดๆเลยอะครับ
อืม ครับ อ๋อ
ครับผม พอสักพักหนึ่ง เขาก็แหงนหน้าขึ้นมาครับ
อืมอืม
แล้วเขาก็เดินกลับมาวนเดินใหม่ครับผม
ครับ
ผมก็เลยแบบตั้งตั้งใจนะแบบกะว่าลืมตาแบบถ้าถ้าเจอก็ต้องเจอครับ
อืม ครับ
พอลืมตามาไม่มีอะไรครับ
อืม ไม่มีอะไรเลยทั้งที่ความรู้สึกมันบอกว่ามันมีแต่พอลืมตาขึ้นมาไม่มี
ใช่ครับ ครับผม ครับ
อืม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 
ก็เสียงก็เงียบเงียบไปพี่
ครับอืม
ผมก็นอนครับ
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยใจนี่แบบว่าอยากอยากจะร้องแบบอยากจะร้องโวยวายเต็มที่เลยพี่
ครับ เออเอออ่าฮะ
แต่คือกลัวว่าถ้าเกิดว่าแม่แม่ตื่นออกมาเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเป็นอะไรไปครับ
อืม ครับเออก็เลยไม่อยากร้อง
ครับผม
อืม
<coughs> พอสักพักหนึ่ง
อืม
กลับกลับมาใหม่ครับเสียง
ครับ
เสียงเป็นเสียงเท้าเหมือนเดิมเนี่ยพี่เสียงเท้าแต่คราวนี้เดินลากครับเดินลากไปกับพื้นครับ
อืมอืม ครับ
เสียงเดินคราวนี้เดินกลับเข้าห้องไปครับ ไปกลับไปทางห้องห้องที่ผมอยู่นะครับห้องที่ผมนอนอยู่ครับ
อืม ครับ
ครับ ก็เรื่องมันก็ประมาณนี้พี่
อืมเดี๋ยวนะมันก็แปลกอย่างนะฟิล์มคืออยู่มาตั้งนานไม่เจอ
ครับ ใช่ครับ
มาเจอในช่วงหลัง
อ่าใช่ครับเจอตอนที่ว่าผมกำลังจะย้ายออกนะครับเป็นวันสุดท้าย
กำลังจะย้ายออกด้วยนะ เออเพราะว่าปกติเนี่ยส่วนมากการจะเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือเข้าไปอยู่ใหม่ๆแล้วเจอถูกไหมฮะแต่นี่คือเข้าไปอยู่ใหม่ๆกลับไม่เจอ
ครับ ครับผม ครับ
มาเจอตอนที่เราเราเราจะย้ายออกอ่ะ
ใช่ครับ
เออเออนะฮะแล้วได้อืม
อ้อผมผมลืมบอกอย่างพี่พี่ป๋อง
ครับ
คือว่าตอนที่ว่าเข้าเข้ามาอยู่นะครับ
ครับ
ผมไม่เคยไหว้ไม่เคยทำอะไรเลยครับ
อ่ะก็แปลกอีกอ่ะถ้าบอกว่าไม่เคยไหว้ทำไมไม่เจอซะตั้งแต่ช่วงแรกๆถูกป่ะ
ครับผม
โอ้ทำไมดวงมาเจอช่วงจะจะย้ายออกหรือว่าถ้าวันนี้สมมติถ้าเกิดเกิดฟิล์มไม่ย้ายสมมตินะอาจจะไม่เจอก็ได้
ครับ ครับ
เหมือนเขามาสั่งลาจริงๆเออนี่เห็นด้วยฮะเหมือนเขามาสั่งลาเรานั่นแหละ
อ่าฮะ ครับผม
นะครับเออเอาเรื่องนี้ไปไปหลังจากเอาคืนนั้นไม่ได้โวยวายก็จริงอ่ะแต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเป็นพี่สมมตินะพี่ต้องถามละถามผู้หลักผู้ใหญ่ถามคนที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวสิ่งต่างๆเหล่านี้ว่าไอ้สิ่งที่เราเจอวันนั้นเนี่ยคืนนั้นเนี่ยมันคืออะไรยังไงได้มีการสอบถามบ้างไหมครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อครับผมก็คือ
อืม
หลังจากคืนนั้นนะครับ
ครับ
พอช่วงเช้าผมก็รีบรีบออกจากบ้านเลยพี่
อืม ครับ
ไปหาแม่ครับเพราะแม่ขายของอยู่ที่ตลาดนะครับที่ประจวบครับ
อืมอืม ครับ
ครับผม ก็ผมไปเล่าให้แม่ฟังทีแรกแม่ผมเขาก็ไม่เชื่อเขาเขาก็ถามว่าเออเป็นอะไรหรือเปล่าว่า
อืมอืม ครับ เอ อ
ไปทำอะไรมา
อ่าฮะ
ครับผม ผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับผม
อืม
นะเพราะผมก็เจอมาถึงขนาดนี้แล้วแม่ผมก็ยอมเล่าให้ฟังครับ
ครับ เออเออว่าไงครับคุณแม่
ว่าคือก่อนหน้านั้นนะนะครับ
ครับ
คนที่ว่าเช่าบ้านอยู่ก่อนหน้าที่ผมจะมาเช่ากับแม่นะครับ
อืม
คือลูกลูกชายเขานะครับนอนอยู่ในบ้านนะครับ
ครับ อืม
ก็คือยังเล็กๆอยู่เนี่ยแหละครับแล้วก็มีผู้หญิงเนี่ย
ครับ อืม
ออกมาเล่นออกมาเล่นกับลูกเขานะครับ
ครับ
นะออกมาเล่นอยู่อย่างเงี้ยครับทุกแทบจะทุกอาทิตย์ทุกคืนเลยอะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
ครับแล้วเขาก็ย้ายเขาก็ย้ายออกไป
อืม
ครับผม
อ่าฮะ
ผมก็ผมก็สงสัยตัวแม่เหมือนกันว่าขนาดว่าเขาเล่าให้ฟังแล้วแม่ก็ยังจะเข้าไปอยู่นะแล้วเขาก็ไม่ได้บอกผมเหมือนเขาไม่เชื่อครับ
อืม ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะลักษณะแบบนี้ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นอะไรฮะเป็นเอ่อเป็นนางตะเคียน
ครับ
เป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในเสาต้นนั้น
อ่าฮะครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ลักษณะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
อ่ามันผ่านมาไม่กี่ปีฮะถามนิดนึงฟิล์มแล้วปัจจุบันบ้านหลังนี้
ประมาณสี่ห้าปีได้แล้วครับพี่
สี่อ่าสี่ห้าปีแล้วบ้านหลังนี้ยังอยู่ไหมครับ
บ้านหลังนี้ยังอยู่นะครับ
ยังอยู่แล้วใครอยู่อะครับ
ทุกวันนี้มีคนเช่าใหม่อยู่นะครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงมั่งอะนะครับเพราะว่าเขาทำบ้านใหม่หมดแล้วอะครับ
อืม ว่าเจอหรือเปล่าใช่ไหม เออเข้าใจได้ฮะเพราะว่าลักษณะเอ่อเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเสาตกน้ำมันเนี่ยพี่ก็ก็เคยเห็นกับตานะเคยไปตามสถานที่ที่น่ากลัวเนี่ยนะฮะก็มีอยู่หลายที่ที่เคยเห็นแล้วก็เห็นแล้วก็ก็ก็ตื่นเต้นก็ตกใจเหมือนกันนะเสาจะแบบดำๆอย่างที่ที่ที่ฟิล์มเล่าเลยนะแล้วก็จะมีผ้าแพรผ้าสีอะผูกไว้
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับผม
นะบางเสาก็จะเห็นเป็นเหมือนคราบน้ำมันเนี่ยเอ่อไหลมาจากข้างบนแต่บางเสาก็ก็ก็จะไม่เห็นคราบแล้วก็มีเหมือนกันแต่ว่าเวลาที่เจอลักษณะบ้านแบบนี้เราก็ไม่กล้านอนเหมือนกันเนาะคือจิตใจมันก็เอาพูดตรงๆอ่ะคือนอนมันก็กลัวจะนอนหลับไม่สนิทอ่ะมันภาวะพะวงอ่ะเนาะ
ครับ <laughs> ครับผม เป็นเป็นเหมือนกันพี่ตอนที่ผมเข้ากลับเข้าไปบ้านแรกๆครับนอนไม่นอนไม่หลับพี่นอนไม่หลับไปเป็นอาทิตย์เลยอะครับ
โอ้ ครับ คือมันอาจจะไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าด้วยความรู้สึกอ่ะยิ่งถ้าคนกลัวมันก็จะรู้สึกนอนนอนนอนไม่หลับแน่ๆอ่ะ
ครับผม
โอ้พี่เคยเจออยู่ที่หนึ่งครับเป็นโรงงานเก่าอยู่แถวเตาปูนไม่รู้ว่าตอนนี้ทุบทิ้งไปยังนะนะฮะเคยเข้าไปตอนนั้นเนี่ยไปถ่ายหนังนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ถ่ายหนังกันอีกที่หนึ่งแต่ว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะแล้วก็ปรากฏว่าคนเฝ้าเขาก็บอกว่าเออเนี่ยในเนี้ยมีเหมือนเป็นเป็นเป็นเรือนเก่าอยู่เรือนหนึ่งนะฮะเขาจะพาไปดูแล้วก็เดินตามเข้าไปเข้าไปตกใจแล้วฮะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
โหเป็นเรือนแบบเรือนเรือนเก่าอะฮะแล้วก็มีชุดไทยเนี่ยแขวนอยู่เป็นเป็นร้อยร้อยชุดเลยนะแล้วก็มีเสาตกน้ำมันนะฮะซึ่งเห็นแล้วก็ขนลุกอะตอนนั้นอะ
ครับ โอ้
โอ้นะครับเอาละนั่นคือเรื่องทั้งหมดนะฟิล์มนะเขาคงจะมาสั่งลาละฮะคงไม่มีอะไรหรอกนะก็ทำบุญให้เขาไปเรียบร้อยใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ ครับใช่ครับ
โอเคแต่ครับฟิล์มขอบคุณนะ
ครับครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับผม